ยายเฒ่าเม้าท์ซีรีส์สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอฝากทุกคนช่วยกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ยายด้วยนะคะ
พายุหิมะ หรือจะสู้พายุรัก ไว้ไว้ มีใครได้ดูเรื่อง ลมหนาวและสองเรา ของน้องชายแห่งชาติ อู๋เหล่ยกับจ้าวจินม่ายแล้วบ้าง ตอนเนี้ยยายติดหนึบหนับเลย เป็นเรื่องของหลินอี้หยาง อดีตนักสนุกเกอร์ผู้หยิ่งทะนง ที่ได้ตัดสินใจหันหลังให้วงการ เพราะมีข้อขัดแย้งกับโค้ช ระหว่างพักใจเรียนปริญญาโทอยู่เมืองนอก ก็ได้พบกับอินกัว สาวสวยนักกีฬาพูลในค่ำคืนที่พายุหิมะพัดกระหน่ำ เขาตกหลุมรักเธอตั้งแต่แรกพบ และรุกจีบเธออย่างไม่ลังเล ก็เกิดเป็นความรักแสนอบอุ่น ท่ามกลางสายลมหนาวของประเทศฟินแลนด์ เธอเป็นแรงใจให้เขาตัดสินใจหวนคืนสู่สนามแข่งอีกครั้ง และมุ่งมั่นคว้าชัยมาได้สำเร็จในท้ายที่สุด ยายชื่นชอบการแสดงของอู๋เหล่ยมากๆ แล้วเรื่องนี้นั้นก็ไม่ทำให้ผิดหวังเลย ไม่คิดว่าอู๋เหล่ยในบทหลินอี้หยางจะอบอุ่นละมุนหัวใจได้ขนาดนี้ งานสายตาเอ่ย ความ skinship เอ่ย เผลอแป๊บเดียว รุกจุบสาวเรียบร้อยจ้า จ้าวจินม่ายก็น่ารักมากๆ แสดงได้เป็นธรรมชาติฝุดๆ เคมีเข้ากันเข้ากัน หวานกรุบกริบทุก อี พี แล้วเดินเรื่องไวเวอร์ ไม่ทันกลางเรื่องเขาก็เป็นแฟนกันแล้ว ความหวานก็ยกระดับขึ้นไปอีก ยายเนี่ยลุ้น love scene ฉ่ำๆ ตามภาพโปรโมทที่ปล่อยออกมาจะอยู่ อี พี ไหนกันนะ เกาะขอบจอรอทุกวันค่ะ ใครสนใจเรื่องนี้ตามไปชมกันได้ที่ วี ที วี มีซับไทยเรียบร้อยแล้วค่ะ
สุดท้าย ยายฝากทุกคนช่วยกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ยายด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งสำหรับข่าวสารซีรีส์ใหม่ๆด้วยค่ะ บ๊ายบาย